ตั้งเป็นตุ๊กตาสุดยอดเลยครับรวมเรียกว่าโดยเฉพาะคู่โหดนรกแตกอยากให้
เข็มละห้าร้อยบาทขอบพระคุณนายห้างวินัยวีระผู้ชงครับ
ครับอย่าลืมนะครับพี่น้องชาวเชียงรายยี่สิบสองนี้พบกันครับกับมวยไทยเกียรติเพชรซูเปอร์ไฟสัญจรครับ ผลงานยิ่งใหญ่เลยครับในวันที่ยี่สิบสองนี้คู่นี้คู่แรกครับยกที่สาม ปาฎิหาริย์ครับมุมแดงปาฎิหาริย์ ภ.หลักบุญน้ำเงินตะขาเพชรเพชรภาวินี
เนี่ยครับกดแขนไว้ครับทางด้านของเจ้าปาฏิหาริย์ครับอันนี้เนี่ยก็แหมสะบัดศอกซ้ายครับศอกขวาก็มีครับศอกซ้ายไปครับแหมสามศอกไปแล้วครับ สามศอกครับ นี่นี่ทางด้านของเจ้าตะขาบเพชรโดนนะครับต่อยลำตัวครับทางด้านของตะขาบเพชรอายุมากกว่าครับต้องมีขู่รุ่นน้องด้วย
โอ้ยครับเนี่ยเน้นแล้วครับกำปั้นซ้ายครับแข้งขวาครับตะขาบเพชร
โอ้ย
โอ้ยครับเข่ากับแข้งก็เสียบซ้ายครับเอาสับศอกโอ้ย
เข่าซ้ายของทางด้านปาฏิหาริย์เน้นเหลือเกินครับเข่าซ้ายฮะแล้วก็มีศอก นี่ฮะสลับเข่าโอ้มีเหลี่ยมด้วยครับล้มลงไปแล้วเสียทรงหน่อยแล้วตอนนี้ตะขาบเพชร
อ่าลุกขึ้นมาครับล้มได้ลุกได้ครับสู้กันต่อครับ ต่อยลำตัวครับทางด้านของตะขาบเพชร กดแหมแทงเข่าขวาครับปาฏิหาริย์เตะซ้ายโอ้โหเตะให้รู้จักเลยครับ
โอ้ยเอาแล้วครับนี่ครับเน้นหนักเลยนะครับถ้าดูจากอาวุธนี่เหมือนพี่ชายเลยนะครับเจ้าปาฏิหาริย์นี่น้องชายเจ้าปังตอพอหลักบุญ
โอ้
โอ้นี่ครับ
มวยมวยพี่บูลมังสาหารนักมวยเยอะนะ
นี่ครับนี่ครับ
นักมวยเก่งหลายคนครับพี่บูลมังสาโอ้โหลากมา
เอาแล้วครับเน้นแล้วครับเน้นแล้วครับโอ้ตะขาบอย่าเป่าปากนะครับ
แต่ลากมาเสียบเลยครับ
ไม่ใช่ตะขาบนะมันจะแนวกึ่งกือเลยครับแบบนี้ครับ
ตอนรุ่นพี่เขาที่เก่งๆก็มีเด่นพี่บูลนะเด่นพี่บูลของมวยโอ้
อ้าวอ้าวโดนโดนบ้างครับ
อย่า
<laughs>
อย่ายืนแอนท้องให้เขาต่อยนะ
อืม
รุ่นพี่ด้วยนะทางด้านตะขาบเพชรนี่
โอ้โหเพราะฉะนั้นนะครับต้องแม่ต้องชนะใจตัวเองครับ เนี่ยครับมันจะคาบเกี่ยวหรือจะหมดไม่หมดหมดไม่หมดถ้าเกิดเราทนได้นั่นหมายถึงว่าเราชนะใจตัวเองแล้วก็จะไปชนะคู่ต่อสู้ได้เอาโดนหมัดกระแทกแม่ถอยหลังครับเจอ
โอ้
โอ้
เข่าแล้วก็ฟันศอกซ้ายครับไอ้บวกจะศอกขวาครับทางด้านของเจ้าตะขาบเพชร
อุ้ย โอ้ย เอาแล้วครับ แม่ตะขาบทำท่าช็อตครับ
อืม
เอาแต่ว่าคือพิษสงรอบตัวนะพยายามจะบวกหมัดบวกศอกแต่ว่าตอนนี้ครับวงในโอ้โดนเนี่ยครับโดนศอกครับ
เอาแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ
โอ้ลงดีกว่าครับ
คือแกโดนโดนนวดมาเยอะตั้งแต่เข่าแล้วนะครับ จากนั้นก็มานวดด้วยหมัดแล้วก็ตามด้วยศอกปิดเกมพอดีเลย
เดี๋ยวเราจะมีภาพช้าให้ได้ชมกันนะครับ
เด็ดขาดเลยครับทางด้านปาฏิหาริย์
โอ้
ภ.หลักบุญ
นี่ครับ
จากพิบูลมังสาหารอุบลราชธานีเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่สามครับ
โอ้โหศอก นี่ครับต่อยก่อนนะครับ
มวยคือชีวิตทั้งชีวิตอุทิศให้
ตะขาบ แม่ตะเจอตะขาบต่อย
ขอสร้างมวยไทยคู่เมืองไทยให้ลูกหลานศึกเกียรติเพชรนี่คือเพชรของวงการ
แม่แต่ว่าดีครับ มียาดี แล้วก็นี่สับ พยายามจะบวกเลยนะครับตะขาบเพชร
ขอสืบสานสร้างตำนานวงการมวย
แต่ดูครับ คือด้วยสภาพที่โดนไปอวบแล้วอะ หลักเนี่ยมันจะไม่มีแล้วครับตะขาบเพชรก็โดนชุดใหญ่ไฟกระพริบของ เจ้าปาฏิหาริย์ครับ สุดท้ายเนี่ยจบด้วยศอก
กรรมการดอนชัยทาธิอดีตนักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยนะครับระดับเอเชียนเกมทีเดียวครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักกีฬาทุกคนนะครับในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้ที่อินโดนีเซียด้วยกรรมการชูมือไปที่ปาฏิหาริย์ ภ.หลักบุญครับเป็นฝ่าย
นะพอรู้ว่าแพ้ไปแล้วเนี่ยอะไรพวกนี้นะก็ปรากฏว่าพอชกครบห้ายกเนี่ยชูมือเลยอ่ะไม่ไปรวบรวมคะแนนกรรมการข้างล่างเลยอ่ะ
อืม อืม
มีสมัยก่อนนะนะอ้าวตอนนี้ต้องรวมหมดนะครับน้ำเงินนะครับเป็นผู้ชนะวันนี้ปาฎิหาริย์
อืม
ภ.หลักบุญ ชนะเพชรรุ่งเพชรเจริญนะครับ
คู่ต่อไปนะครับมวยรอบไทยประกันชีวิตครั้งที่สิบเจ็ดนะครับเพชรต่างๆนานานะครับ บนเวทีณตอนนี้กรรมการธินกร ณ พัทลุงนะครับรวบรวมคะแนนและชูมือไปที่แสนชัยน้อยทนายมิเชลครับเก๋าเอาอยู่นะครับเอาชนะคะแนนปาฎิหาริย์ ภ.หลักบุญยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับ